เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโต เฮ้ย เวทมนต์มีแค่เวทมนต์เท่านั้น ที่จะช่วยให้ข้าเอาชนะได้ข้าจะต้องฆ่านางด้วยเวทมนต์
ยอมรับความพ่ายแพ้เถอะเจ้าหญิงราตรี หลีกทางให้เราซะดีๆ ข้าไม่มีเจตนาจะทำร้ายใคร
พ่ายแพ้เหรอ <laughs> คิดว่าเจ้าหญิงปีศาจจะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอข้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเดินดินนะ ไม่ไม่ เจ้ายังไม่รู้จักข้าดีพอ ข้าจะใช้เวทมนต์จับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เวทมนต์ ระวังเอาไว้เถอะ <laughs>
ไม่นะ นี่มันอะไร พวกเราจะไปต้านทานพลังเวทของเจ้าหญิงราตรีได้ยังไง ไม่มีใครใช้เวทมนต์เป็นเลยสักคนข้าจะทำยังไงดีล่ะ
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ ข้าปวดหัวไปหมดเลย พา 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 พาดุล พาดุล เออเออเออ
ทีนี้เจ้าไม่มีทางหนีแล้วล่ะ เฮ้ย โอมโอม เทวี เทวีธรรมชาติได้โปรดเมตตาปกป้องเราด้วยเถอะเจ้าหญิงปีศาจจะใช้เวทมนต์กับเราแล้ว มีแค่ท่านเท่านั้น ที่จะสามารถปกป้องเราจากนางได้นะ เฮ้ย ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านอยู่ที่ไหนได้โปรดมาช่วยข้าด้วยท่านพี่ท่านพี่อยู่ที่ไหน อ๋อ
ท่านแม่ท่านเสนาบดีได้โอกาสแล้วอย่ามัวแต่ชักช้าอยู่เลยนะรีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะไปเร็ว เร็วเข้า
เออได้ไปกันเถอะ
เราต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดี ป่าแห่งนี้อันตรายมากนะ
ต้องเดินอีกนานแค่ไหน
อีกไม่นานแล้วล่ะท่าน เราก็จะถึงหุบเขาคาชินแล้วนะ
นกฮูกสองตัวนั้นกำลังบินมาทางเรา ท่านเสนาบดี ท่านจำเรื่องของมนุษย์สองคนที่กำลังจะถูกบูชายัญได้หรือเปล่า คำว่านี่แหละคือพวกเขาข้าเสกให้พวกเขากลายเป็นนกฮูก ฟังนะพวกท่านไม่ต้องกลัวอะไรแล้วตอนนี้ต้องรีบหนีไปจากปีศาจพวกนั้น ข้าจะเสกให้พวกท่านกลายร่างจะได้ไม่มีใครจำพวกท่านได้ ถ้าพวกเรารอดชีวิตไปได้ ข้าสัญญาว่าจะทำให้ท่านกลับคืนร่างเดิม จงกลายเป็นนกฮูก จงกลายเป็นนกฮูก
เจ้าพูดถูกต้องแล้วพารุณ
เดี๋ยวนะข้าจะทำให้พวกเขากลับคืนร่างเดิม จงกลับเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้ จงกลับเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้
<laughs> ท่านช่วยชีวิตพวกเราไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย
ถ้าพวกเราทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทนได้บ้างก็คงจะวิเศษไปเลยอะ
พารุณเจ้าก็ควรเสกให้ข้ากลับคืนร่างเดิมเหมือนกันนะถ้าใครมาเห็นข้าแบบนี้คนจะกลัวข้ามากๆเลยอะ
ท่านพูดถูกแล้วท่านเสนาบดี พวกเราทั้งคู่ควรกลับคืนร่างเดิมได้แล้ว จงกลับเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนข้าจากราตรีกลับคืนเป็นร่างเดิมด้วยเถอะ
เจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงราตรีอีกแล้ว กลับคืนร่างเดิม ไปเถอะพารุณ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทำไมข้าถึงได้ รู้สึกอ่อนแรงแบบนี้ ดอกจำปา ทั้งเจ็ดหายไปไหนแล้ว เออ ฮะ โอ้โอ้ ดอกจำปาและพารุณ นกแก้วราเข้า ไปไหนแล้ว ศัตรูข้าหนีไปแล้ว ไม่ ข้า ข้าต้องหาพวกมันให้เจอปัทมาวตีพารูนาเขาจำปาทั้งเจ็ดด้วย ต้องรีบออกไปหาพวกมันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ข้ารอช้าไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้พวกมัน คงยังไม่ได้ออกไปจากเมืองหรอกนะ พวกมันจะไปซ่อนที่ไหนกันได้ ข้าจะพลิกแผ่นดินค้นหาพวกมันให้เจอไม่ว่าพวกมันจะอยู่ที่ไหน ก่อนอื่นตอนนี้ข้าต้องไปหาราตรีก่อน แล้วให้นางช่วยอีกแรง
นี่แหละหุบเขาคาชินละ
อ่ะอ่ะเออเออ ใช่ ข้าว่าข้าจำได้แล้วล่ะ
แต่ว่าคนจากพระราชวังหายไปไหนกันหมดนะ เราบอกให้พวกเขารอที่นี่นะ
พวกเจ้ารู้อะไรบ้างไหม เจ้าบินไปบินมาอยู่ในป่าแห่งนี้เห็นใครมาที่นี่บ้างหรือยังล่ะ
พวกเขาเป็นนักโทษที่ถูกขังอยู่ในคุก เราปล่อยพวกเขาออกมา แต่ว่าพวกเขาไปอยู่ไหนล่ะ ควรจะมาถึงกันได้แล้วสิ
เรารู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน
อะไรกัน นี่มันฝีมือใคร ดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้และโดนฆ่าตาย พารูน ใช่แล้วพารุณ ฝีมือการต่อสู้ด้วยดาบของนางเก่งกาจมากเฮ้ย แต่ราตรีมัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่หยุดพวกมันเอาไว้ราตรีน่ะสามารถใช้เวทมนต์จัดการพวกมันได้นี่นะ ฮะ ไม่ไม่ ทำไมข้าคิดแบบนั้น ราตรีคงจะจับพวกมันได้แล้วแน่ๆฮะ ก่อนอื่น ข้าต้องรีบหาราตรีให้เจอโดยเร็วที่สุด เกิดอะไรขึ้นกับนางกันนะ
มหาราณีปัทมวตี นี่ใช่ ท่านจริงเหรอเนี่ย
ใช่ จะพูดถูกแล้วนี่ข้าเอง
ขอคารวะมหาราณี ขอคารวะ
ส่วนข้า คือพารูนเอง
ฮะ
อ๋อ
อะไรนะพารูนเหรอ
เหรอ
พารูนเหรอเนี่
พารูนเหรอ
พารูน
ยฮะ
รูนอย่างนั้นเหรอพา
จริงเหรอพารูนเหรอ
ใช่พารูนจริงๆใช่ไหม
รูน ใช่เหรอ
พวกเจ้าก็คงจะจำพารูนไม่ได้สินะ ต้องขอบคุณพระเจ้า รูปร่างหน้าตาของนาง เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะ
พาลูนเหรอฮะ
พารูนเหรอเนี่ย
อ๋อ
พารูนจริงเหรอ
เป็นไปได้ยังไง
พารูนเป็นไปได้ยัง
จะเป็นไปได้ไงอ่ะ
อะฮะพารูน
ไง
ไม่น่าเชื่อเลยพา
จริงๆเหรอ
ท่าน
รูน
พารูน
คือพารูนเหรอ
อะไรกัน ฮะ รอยแตกร้าวนี่มันคืออะไร ทำไมพื้นดินถึงได้แตกไปหมด น่าแปลกจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกันนี่ ราตรี ราตรีหายไปไหนล่ะข้าไม่เห็นนางเลย เฮ้ย ราตรี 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 ราตรี
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่ข้าอยู่นี่
ราตรี
ใช่ ข้าคือพารูนคนเดิม
อืม พารุณคือลูกสาวข้า ส่วนลูกชายทั้งเจ็ด ได้กลายร่างเป็นดอกจำปาทั้งหมด ข้ามีลูกสาวแค่คนเดียว คือพารุณ
งั้นท่านก็คือ พารูนของพวกเรา <laughs> เจ้าหญิง ข้านะ คือข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าท่านนะ พวกเรา พวกเราเคยดุด่าท่าน ทำให้ท่านทุกข์ทรมานใจ
ทำไมท่านพูดแบบนั้นล่ะ ข้าก็เหมือนลูกสาวของท่าน ดูด่าแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก ต้องขอบคุณพวกท่านทุกคนเลยนะ ที่ทำให้ข้าหาแม่ข้าเจอ ที่ข้าช่วยพี่จำปาเอาไว้ได้ ก็เพราะได้พวกท่านช่วยเอาไว้
ราตรี มานี่สิ เดี๋ยวข้าช่วย มานี่ เร็ว จับมือข้าไว้นะ ราตรี ราตรี เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ทำไมเจ้าและคนอื่นๆถึงลงไปติดอยู่ในนั้นฮะ
พวกเราตกลงไปในนั้นท่านพี่
ตกลงไปเหรอ
ใช่ เราตกลงไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของพารูน
พารูน
เรากำลังต่อสู้กันด้วยดาบ ข้าแพ้นาง และกำลังจะใช้เวทมนต์เพื่อจับตัวนางไว้แทน แต่ว่าเทวีธรรมชาติดันโผล่มาช่วยนางเอาไว้ พวกมันก็เลยเผ่นหนีกันไปจนหมดเลยอ่ะ ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านอยู่ที่ไหนโปรดมาช่วยข้าด้วย ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านอยู่ที่ไหนอะ อ้าว
ไม่ว่าจะอยู่ไหน ข้าจะไปหาพวกมันให้เจอเอง ข้าต้องเจอพวกมันแน่นอน
มหาราณีปัทมาวตีจงเจริญ
วันนั้นคุณอยู่อีกไม่ไกล วันที่ความถูกต้องมาเยือนเมืองสุริยานาคา
พวกเราทุกคนต้องเตรียมตัวไว้ให้
เราจะทำสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคนดีมาร่วมมือกัน ทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยพารูนะ เป็นความประสงค์ของเทวีธรรมชาติ
พวกเราต้องช่วยนางอยู่แล้ว ความชั่วร้ายเหล่านี้จะต้องจบลงสักที พวกเราจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อทำมันให้สำเร็จเอง
ใช่
ใช่ใช่
มา มหาราณีปฐมาวตีจงเจริญ
จงเจริญ
เจ้าหญิงพารูนจงเจริญ
จงเจริญ
มหาราณีปฐมาวตีจงเจริญ
จงเจริญ